สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะมากับ 5 ข้อนะคะ ที่ เป็นข้อควรระวังสำหรับใครที่นะคะกำลังจะสร้างบ้านนะคะ ข้อที่ 1 เลยนะคะ ข้อที่1นะคะ ข้อที่1ข้อที่ 1 ใครที่กำลังจะสร้างบ้านนะคะ นะคะ ข้อที่ 1 เลย อันแรก รายการวัสดุ เนื่องจากว่า นะคะ เนื่องจากว่า เป็น consult ให้แบบ คนหลายคนมาก ไม่ว่าจะแบบ มีเพื่อนนะคะ หรือว่าเป็นลูกค้า หรือว่าใครแล้วแต่เป็น consult ให้เยอะมาก นะช่วยดูเรื่องเอกสาร ช่วยดูเรื่องแบบบ้าน ช่วยดูอะไรให้อย่างเงี้ยนะคะ รายการวัสดุนี่สำคัญมากเลย แล้วก็บางบริษัทเนี้ยให้กระเบื้องแบบราคาไม่ถึง200อย่างเงี้ย บอกได้เลยว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเวลาที่ คุณไปซื้อจริงอ่ะ คุณก็จะไม่มีตารางเมตรละ200ให้คุณซื้ออ่ะ หรือว่าไม่เกิน200ไม่มีให้คุณซื้อ คุณจะต้องเป็นงานเพิ่มแน่นอนอ่ะ แล้วสุดท้ายคุณก็จะบอกว่าสร้างบ้านแล้วงบมันบานปลายจังเลย มันเป็นเพราะสาเหตุนี้ด้วยนะคะว่าจริงๆมันไม่ใช่อ่ะ มันเป็นตั้งแต่กำหนดตั้งแต่แรกแล้ว นั่นคือรายการวัสดุ ก็คือราคาของ ราคาต่อหน่วย อย่างเงี้ย คุณต้องแบบ ต้อง ดูตั้งแต่แรกเลย เพื่อที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ ข้อ2นะคะ รายการวัสดุไปแล้วนะคะ รายการวัสดุไปแล้ว ข้อ2นะคะ <coughs> การรับประกัน การรับประกันเนี่ยก็คือว่า เขารับประกันอะไรคุณบ้าง ปกติแล้วเนี่ย มันก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น รับประกันโครงสร้าง รับประกันงานสถาปัตย์ รับประกันงาน ใช้งานทั่วไป รับประกันงานปลวก ซึ่งเขามีรับประกันให้คุณหรือเปล่านะคะ อันนี้คุยให้ดีๆก่อน แล้วมีอะไรบ้าง แล้วเงื่อนไขเป็นยังไงนะคะ 3 ค่ะ งานเพิ่มลด ล่าสุดเป็น consult ให้เพื่อนอยู่ก็จะสร้างบ้านนะคะแล้วคือประเด็นคือ รายการวัสดุกว่าจะเคลียร์กันเข้าใจหนึ่งเรื่อง 2งานเพิ่มลด บางทีเนี่ยไม่ได้คุยกันว่าถ้าฉันเพิ่มตัวนี้แล้วจะเพิ่มเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าฉันจะอัพตรงนี้มีงานเพิ่มไหมยกตัวอย่างเช่น ในแบบเลยเนี่ย แบบคือภาพด้านนะรูปด้านนะคะ ยกสูงน่าจะดูเหมือนบันได5ขั้น บันได5ขั้นนี้น่าจะประมาณเมตรหนึ่งได้ แต่ระบุในรายการวัสดุว่าความสูงไม่เกิน50เซน จากดินเดิมแปลว่าไม่ใช่1เมตรแน่นอนละจากดินเดิมก็เลยบอกเพื่อนว่าเช็คให้แน่ ว่าจริงๆเขาให้เท่าไหร่ตามรูปหรือตามสเปค สรุปว่า ให้ตามสเปค เพื่อนก็เลยบอกเอ้ยไม่ได้จริงๆอยากให้บ้านยกสูง สรุปมีงานเพิ่ม แล้วไงใครรับผิดชอบถูกไหมคะถ้ามันไปเกิดหลังจากนั้น ทีนี้มันเกิดก่อนพอเกิดก่อนคุยกันได้ เกิดก่อนก็คุยกันว่าอ่ะสรุปแล้ว จะยังไงดีจะ เริ่มต้นโดยการ คิดการเพิ่มลดใหม่ไหมแล้วคิดตารางเมตรละเท่าไหร่อีกถูกไหมคะคิดยังไงนั่นเป็นอีกเรื่องนึง อีกอันนึงก็คืองานเพิ่มลดหมายถึงว่า ฉันจะเพิ่มผนังฝั่งนี้ยื่นออกไปฉันขอเพิ่มผนังฝั่งนี้หดผนังฝั่งนี้เพิ่มประตูหน้าต่างนี้แล้วคิดเงินเท่าไหร่ อันนั้นก็เป็นงานเพิ่มลดที่ต้องคุยกันตั้งแต่แรกเหมือนกันเพราะว่าถ้าไปคุยกันตอนหลังเนี่ยค่อนข้างเหนื่อย เพราะว่า detail มันเยอะมันรายละเอียดมันเยอะก็เลยอาจจะต้องแบบมีคุยละเอียดกัน น่าจะ consult ให้เพื่อนอยู่ประมาณเกือบ2 เดือนได้ กว่าจะลงตัวกว่าจะนู่นนี่นั่นนะคะ3ค่ะ4ค่ะขอโทษนะคะ4ค่ะ เรารู้รายการวัสดุแล้วเรารู้การรับประกันแล้ว เรารู้งานเพิ่มลดแล้วเราขอดูบ้านตัวอย่างเขาได้ไหม ขอดูฝีมือหน่อย ขอดูบ้านตัวอย่างหน่อยขอนู่นนี่นั่นหน่อยได้ไหม นะคะ โชคดี ดูได้แต่เหมือนกับว่าเพื่อนสร้างจังหวัดหนึ่งแต่จังหวัดเนี้ย บริษัทเนี้ยเขารับอยู่ประมาณ3จังหวัด แล้วจังหวัดที่เพื่อนจะสร้างเนี่ยดันไม่มีบ้านตัวอย่างก็เลย ต้องไปดูอีกจังหวัดหนึ่ง ซึ่งเพื่อนก็ดันโดนไปขับเพื่อไปดูเหมือนกัน นะคะก็ได้มั่นใจได้สร้างความมั่นใจขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งว่า เขามีงานที่แบบเสร็จแล้วจริงๆนะคะ5ค่ะ ระยะเวลาการก่อสร้าง ระยะเวลาการก่อสร้างระยะเวลาการก่อสร้างเนี้ยนะคะ คุณมองว่า ระยะการเวลาการก่อสร้างเนี้ย คุณมองว่า เพียงพอไหมนานไปไหมเพื่อนบอกว่าสร้างปีหนึ่ง ก็เลยบอกเพื่อนว่าโอ้โห โหดร้ายไปไหมอ่ะ มันนานไปนะบ้านชั้นเดียวด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ ปรับเวลานิดนึงซึ่งเราไม่ได้ต้องการจะไปบีบเขานะคะแต่ว่าเราแค่ต้องการเราไม่ได้ต้องการถึงบ้านสร้างเป็นปีถ้าบอก10 เดือนอะไรก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า บ้านหลังใหญ่ก็อีกเรื่องนึงอันนี้คือไม่ได้หลังใหญ่ด้วยไงก็เลยแบบเอ้ยยังไงลองเปลี่ยนดูไหมว่าแบบเอ้ยทำยังไงให้ สามารถที่จะขยับเวลาได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั่นก็คือระยะเวลาการก่อสร้างเพราะฉะนั้น5ข้อนี้ที่คุณควรจะเขาเรียกว่าอะไรดูให้ละเอียดว่าเอ้ยจริงๆแล้ว5ข้อนี้เป็น5ข้อหลักๆเลยที่เราจะต้องศึกษา แล้วก็ส่วนรายการอื่นๆยิบย่อยอีกนิดๆหน่อยๆเนี่ย ก็ ไม่ได้เป็นปัญหามากเพราะอย่างน้อยถ้าเขารับประกันการก่อสร้างรับประกันโครงสร้างเขาต้องมีวิศวกรออกแบบที่ถูกต้องคำนวณถูกต้องมีคนคุมงานอยู่แล้วอันนั้นมันเป็น เขาไม่ใช่ผู้รับเหมาอะเป็นบริษัทรับสร้างบ้านเพราะฉะนั้นมันเป็นการ turnkey ออกแบบพร้อมสร้างพร้อมรับประกันพร้อมยื่นอนุญาตอยู่แล้วซึ่งเรื่องความแข็งแรงเราไม่ต้องพูดถึงเขามีวิศวกรรองรับอยู่แล้วแต่ไอ้เรื่องจุกจิกจุกจิกที่มันจะเกิดขึ้นภายหลัง แล้วมีอันนึงนะคะที่อาจจะเป็นไม่ถึงกับเป็นข้อ6แต่มันน่าจะอยู่ ในข้อที่3งานเพิ่มลดนี่แหละ นะคะว่า มีอะไรเพิ่มเติมนิดเดียวก็คือว่านะคะ งานที่รู้สึกว่าจะจุกจิกเยอะสุดเท่าที่แบบ ทำมานะคะแล้วก็ เปลี่ยนยากด้วยถ้าไม่สรุปแต่ตั้งแต่แรกก็คืองานไฟฟ้า เพราะว่าบางทีเราเจอลูกค้าบางรายเนี่ยบางทีแบบ เราจะมี จุดมาตรฐานให้ยกตัวอย่างเช่นภายนอกก็จะมีจุดไฟตรงจอดรถเผื่อเสียบปลั๊ก เครื่องล้างรถหรือว่ามีปาร์ตี้อะไรอย่างนี้ก็จะเตรียมไว้ให้ แล้วก็มีจุดเสียบปลั๊กปั๊มน้ำถังน้ำแท้งน้ำใช่ไหมคะ ทำไว้ให้ แต่ประเด็นมันก็คือว่า อ้าว อยู่ดีๆจะส่งมอบบ้านแล้ว ดันแบบมีซื้อเครื่องกรองมาด้วยเครื่องกรองน้ำแบบกรองน้ำอาบอะ แล้วดันเป็นรุ่นซึ่งปกติก็ไม่ได้มีปลั๊กนะชุด เครื่องกรองน้ำแบบนี้ ที่บางทีระเบียงขาวซื้อให้ลูกค้าบางท่านเนี่ยก็แบบมันไม่ได้มีปลั๊กแต่ดันแบบลูกค้าท่านเนี้ยซื้อแบบมีต้องเสียบปลั๊กมาทีนี้ทำยังไงล่ะวุ่นวายเลยก็เลยต้อง ให้ช่างไฟมาแก้แล้วคือพวกนี้เวลาช่างเขาทำไปแล้วอะค่ะเขาเดินไฟไปแล้วเขาต้องมาเริ่มรื้อใหม่เนี่ย มันมีค่าใช้จ่ายแล้วมันก็ยุ่งยากแล้วบ้านมันก็จะต้องมากรีดมาเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีปัญหานิดนึงหรือบางที ทำฝ้าเสร็จหมดแล้ว แล้วก็สรุปจุดไฟกันเรียบร้อยหมดแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วสมมุติถ้าคุณไม่คิดแต่แรกหรือว่าคุณแบบไม่ได้นึกถึงอนาคตแต่แรกหรือไม่ได้วางแผนไว้แต่แรกแล้วสมมุติว่าต้องการจะเพิ่มจุดปลั๊กไฟตรงผนังตรงนี้เพิ่มอีก2จุดเพิ่มปลั๊กตรงนี้อีก2จุดแต่ผนังก่ออิฐฉาบปูนไปหมดแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าค่อนข้างลำบากแล้วก็คุณจะเสียงานเพิ่ม ให้กับบริษัทรับสร้างบ้านเนี่ยเยอะด้วยเพราะว่าบางทีเขาไปเพิ่มโดยที่ เขางานเสร็จแล้วอะค่ะ มันก็จะเริ่มไม่คุ้มเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะแก้ไขงาน นะคะขอเป็นช่วง ที่ กำลัง ก่ออิฐ แล้วก็ยังไม่ฉาบด้วยนะเพราะว่าถ้าฉาบนะคะเพราะว่าถ้าฉาบปั๊บเนี่ย มันจะทำให้ คุณจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการ กรีดไม่พอ เพิ่มสายไฟไม่พอฉาบใหม่อีก หลายเด้งเลยเพราะฉะนั้นนะคะมันก็เลยทำให้จะต้องแบบ เคลียร์ตรงนี้ให้เรียบร้อยเพราะฉะนั้น เทคนิคง่ายๆก่อนคุณจะสร้างบ้านคำนึงอะไรบ้างนะคะลอง เอาไปนึกลองทบทวนดูนะคะซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้ยากแต่แค่เราอาจจะต้องแพลน อาจจะต้องนึกเพิ่มเติมไว้ก่อนเพื่อที่เราจะได้ทำแล้วไม่ต้องมาแก้งานภายหลัง นะคะไม่ต้องมาแก้งานภายหลังนะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ คลิปนี้ใครชอบถูกใจนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ